มาครับ วันนี้หาอะไรกินกัน โอ้โหเปิดมา
うわ、うわ、
อ่ามองดูก่อน
うわ。
โอ้ย จับดูสักหน่อย อะมันพอกินได้อยู่นะ
これはこれは。
อือเอามาล้างสักหน่อย นี่นี่ขยี้ขยี้ขยี้แหมเอามาล้างน้ำหน่อยไอ้
よし、なんとか綺麗になった。
โอ้ขาวสะอาดดี
さすが綺麗綺麗。
น่าจะกินได้ดีล้างด้วยแชมพู เปิดหาอะไรในตู้เย็นสักหน่อยที่เอามาผัด
あ、
เออ นี่เห็ด
エリンギ、
เห็ดนี่เก็บมานานกำลังอร่อย
玉ねぎ。
นี่หัวหอมใหญ่ อ่ะสับสับหั่นหั่นหัวหอมหน่อย จุ๊บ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 แหมหั่นเห็ดหน่อยว้าบลงไปในกระทะเลยครับ ข้าวทอด เฮ้ยเหลืองกำลังได้ที่เลยหูกรอบๆนี่
おお。
ใส่หอมลงไปใส่ผงนัว โอ้ใส่เครื่องปรุงรสนี่ เอามือคลุกเคล้าหน่อย ไม่ต้องใช้ตะหลิวครับ ใช้มือนี่แหละ ซอสเทลงไป ซอสมา เอาจับดูหน่อย เฮ้ย สิ่งสกปรกเคลียร์เคลียร์เคลียร์เออ ใส่ข้าวลงไปคลุกๆหน่อยครับ โอ้กำลังได้ที่แล้วกินได้แล้วอ่ะ เก็บจานมาใส่หน่อย โอ้ จานหินอย่างดีครับ เฮ้ย มันขาดอะไรวะ มันขาดผัก อ่า เอาผักมาโรยสักนิดแหมกินได้แล้วครับ
はい、完成。
ไปเสิร์ฟได้เลย